กด add กดคุยกับคนกด V พี่
เออ เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนี้มันเลือกด่านด่านได้แล้วเหรอ random ป่ะหรือว่าเราจะ random เดี๋ยวป่ะ เพื่อความสมดุลในทีม โอเคนะครับก็ เอาว่าสวัสดีทุกคนด้วยเลยอยู่กับเกม Deceit นั่นเองนะวันนี้เรามาเล่นกับผองเพื่อนกันนะครับทุกคน ซึ่งก็จะมีพี่นนท์
นี่ด่านเฮียอะไรเลยครับผม
เราเป็นผีเราเป็นผี
มี พี่นนท์คนเดิม
ปิดไมค์ปิดไมค์อย่าเลิก
ตะบูมนะครับ
พี่นนท์เป็นผี
แล้วก็เพื่อนผมที่ชื่อว่ารักมิสเตอร์ไวท์และน้องผม
เอ้ย
พอสนั่นเองนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้การพูดใน Discord นะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช้แล้วเราจะใช้การพูดในเกมแทน
เป็นผี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครเป็นผี ฮัลโหลไดีผมว่าพี่บอ
ใครใครเป็นผีดีกว่าถามแค่นี้
สวัสดีครับทุกคน
ดีนมาดีนผมมาดีนผมมา
ดีนดีนดีน
innocent นะ innocent นะ
ผม innocent นะครับผม
เอ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะด่านใหม่เหรอเออนับด่านใหม่เลยเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่พี่รักกินเลือดพี่รักกินเลือด
ยิงเลยยิงเลย
พี่รักกินเลือดพี่รักกินเลือด
เอ้ยอยากได้ลูกซองอ่ะขอลูกซองได้ป่ะฮัลโหล เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้
พี่โบ๊ทเป็นเปล่า
ไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็น
กันแหลกกันจังวะเฮ้ย
พี่ไม่ได้เป็นเดี๋ยวเอามาสแกนพี่ได้เลยตาหน้า
ผมมีเข็มชุบอะเอาปะ
เอาแล้วมึงจะพูดมึงจะพูดทำไมอ่ะเดี๋ยวก็โดนผีหลอกกันเหรอ
เอ้ยมึงอยู่ไหนกันวะฮัลโหล
ผมลอกไงผมลอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บเกาะเก็บเกาะ
เฮ้ยเรายังหาลูกซองไม่เจอนะลูกซองอยู่ไหนวะ
กินเลือดแป๊บนึงพี่หิวหิว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขอขอขอ เหยียบเลยน้อง เหยียบเลยเหยียบเลย
มันข้ามไงวะ
พี่โบ๊ทเป็นเปล่าเนี่ย
อ๋อ
พี่โบ๊ทเป็นเปล่าพี่โบ๊ท
เหี้ย
เฮ้ยใครเป็นผีวะเฮ้ยโนโนเฟกกับรักตะกูเนี่ยมันมาช้าฮัลโหลเรารวมกันสี่คนแล้วมันเพิ่งมา
โอ้ย
เฮ้ยทำไมไม่
โอ้โหอะไรอ่ะอยู่ดีมึงใส่ร้ายกูมึง
เฮีย
เฮ้ยไม่เฮ้ยมึงเพิ่งมึงวิ่งมาฮัลโหล
เอ้าไอ้ที่กูติดอยู่ตรงนี้กูถามมันโดดยังไง
แน่นอน
ใส่ฟิวใส่ฟิวใส่ฟิว
แป๊บนึงไม่หูฟัง
วะไอ้ไอ้ไอ้บอสมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูติดแท็กกับมึงดีกว่า
หายอะไรกูเนี่ยมีคนตามกูมาอยู่เนี่ย
ไอ้โบ๊ทกินเลือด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 
เกินมันบอกกูกินเลือดแต่มันวิ่งตามกูอยู่อีห่า
ยิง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 โบ๊ทยิง
พี่โบ๊ท
เล่นไงวะ
โบ๊ทอยู่โบ๊ทอยู่
มันตามมันตามกูอยู่เนี่ยบอกกูกินเลือด
ไอ้โบ๊ทกินเลือดไอ้โบ๊ทกินเลือดนะ
อ่าไอ้รักไอ้รักมันปั่นกูทุกคน
ไหว้ไหว้รักไหว้รัก
เออรักมันปั่นผม
โบ๊ทอยู่นี่โบ๊ทอยู่นี่
ไอ้ไอ้โบ๊ทอยู่ไหนวะกูจะเอาแท็กไปติดเดี๋ยวโบ๊ทอะ
ไม่ต้องมึงจะติดมึงจะติดทำไม มีคนตามกูอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไปติดไปก่อนเดี๋ยวแม่การการ
ไอ้ไอ้เหี้ยรัก
ฟิวอยู่กับกู
ฟิลเตอร์ตรงไหนวะ
แก่ไปไหมพี่ลุง
ฮัลโหล
ไอ้พอเงียบอ่ะพอ
แก่ เฮ้ย
ไอ้พอดเงียบเหรอ
ผมพูดอยู่ฮัลโหล
อ๋อฟิลเตอร์ข้างบนไอ้ที่กูหาจุดตั้งนาน
ไม่เงียบแต่ไอ้รักอะเงียบไอ้เหี้ย
เงียบเลยครับพี่
ฮัลโหลดีผมเปล่าดีผมเปล่าฮัลโหล
งงเหมือนกันผมก็บอกไอ้โบ๊ทกินเลือดไอ้โบ๊ทกินเลือดไง
ไอ้บุ๊กกูตามมันอยู่
ฮัลโหลดีผมเปล่าเหรอ
เออได้ยิน
ได้ยินไอ้เหี้ยใจเย็นดิ
เอาแต่ฟิวแล้วฟิวอยู่ไหนอีกอะ
ทำไมเฮียกันจัง
ฟิวอยู่ไหนอีกอะ
แป๊บนึง
เออ
ไอ้ฟิวอยู่ข้างล่าง
มันเหลือฟิวตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
ไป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 รีบวิ่งใส่รีบวิ่งใส่รีบวิ่งใส่ โอ้ด่านนี้แม่งงว่ะด่านด่านใหม่
อยู่ไหนอะ
ด่านใหม่แม่งงว่ะ
เก็บไปแล้วผมหา
ตรงนี้เลือดหายตรงนี้เลือด
ไปไปใส่ไปใส่ไปใส่
ไอ้แก่
เลือดหายเลือดหาย
ไอ้แก่
ไอ้บอสไอ้บอสไม่ได้กินไอ้บอสไม่ได้กินแน่นอน
เย้แม่
ใช่ป่ะเพื่อนใช่ป่ะ
ไอ้บอสไว้ใจเลย
มาไปทางไหนวะ
ไว้ใจได้มึงเชื่อกู
พี่บูมเป็นพี่บูมเป็นพี่บูมเป็น
กูว่าแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรเอ้า เอ้านี่กูอยู่เนี่ยเอ้า กูกูยังหลงกู กูหลงทางอยู่
ว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยปูไอ้สัตว์เป็นเป็นชัวร์เลย
ดูดูซ้ายดูซ้าย
กำลังไปพี่กำลังไป กำลังไปใส่ฟิว ไอ้บูมมันเงียบไปแล้ว
อะไรเหอะไอ้เหี้ยมึงสถานะกูหมดก็ไม่ได้นะไอ้บางทีอ่ะกู กูว่าเศร้าอยู่นะไอ้เหี้ย
ไอ้โบอสไอ้โบอส
ไอ้โบ๊ทที่อะไร ไอ้กูโดนกินกูเลยจะใส่ฟิวเลยไอ้สัส
ต่อหน้าเลย มาแล้วโดนไปแล้วลาก่อนลาก่อน
โอ้
ไอ้บอสเป็นนะ
โบ๊ทเป็นแค่เฮียแล้วไม่ใช่กู
โอ้จบกันไวกันจังวะ
อ๋อไอ้เหี้ย
เห็นป่ะ บอกแล้ว
มึงอะตอนแหลไม่เนียนในจัด
โอ้ผมบอกแล้วรักตระกูลกับโนเฟสเป็น
เป็นก็ไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
เนี่ยกูบอกแล้วว่ารักตระกูลกับโนเฟสเป็นเห็นป่ะเชื่อกูยัง เฮ้ยใครเป็นผีวะเฮ้ยโนโนเฟสกับรักตระกูลเนี่ยมันมาช้าฮัลโหล
นี่ไอ้สัตว์กูบอกหรือยังว่าไอ้เหี้ยบูมเป็นไอ้บูมกับไอ้รักเป็นโอ้โหเหี้ยกูทายถูกสองคนเลย
เออใช่ป่ะผมทายถูกทั้งสองคน
โนเฟสที่ไม่ผม
กูทายถูกสองคนเลยไอ้เหี้ยบูมแม่งหาย
ไม่ได้คือกู
ไอ้เหี้ยรักไอ้เหี้ยรักโอ้ยไอ้บอสตั้งแต่ต้นๆเลยทั้งที่กูตามไอ้บอสอยู่ไอ้เหี้ยรักกับเป็นไอ้สัตว์
ขอเดือดเดือนหน่อยได้ไหมครับขอเดือดเดือนหน่อยได้ไหมครับตอนนี้ อ๋อหรอหรอขอเดือดเดือนหน่อยเดี๋ยว ฮะ ผม ใครเป็นว่า หรอหรอฮัลโหลหรอ ใช่เปล่า
ไอ้เหี้ยเขาเป็นไงเนี่ย
เมื่อกี้กูอ่ะเกือบจะเป็นโคนันอยู่แล้วไอ้เหี้ย กูไม่มีใครเชื่อกูเลยหน้า
โอ้ผมก็บอกผมก็บอกว่าไอ้รักตะกูกับโนเฟลมาช้ามันเป็นปะวะ
กูก็บอกไอ้สัตว์
ไอ้บูมบูมเข็มเข็มเข็มอยู่กูเข็มอยู่กูบูม
เย็ดแม่มึงทำให้คนอื่นแตก
เข็มอยู่กูเข็มอยู่กู
ใช่
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ปาด
ใช่เปล่า
ใช่ป่ะ
แน่
ไอ้อยากได้ลูกซองว่ะขอลูกซองเลยดิ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยผมไม่ให้หรอกลูกซองของผมลูกซองของผม
โอ้เห็นว่าตาที่แล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นเองเชื่อใจพี่ดิพอส
ตอนที่ผมไม่เชื่อไง
เอาไปทางไหนวะเอาประตูเปิดได้เดียววะ
เชื่อใจใครไม่ได้แล้วจริง
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะซองปะ
ใช่ลูกซองลูกซองขอขอขอ
เฮ้ยอะไร
ขอได้ป่ะ
อย่าอย่าอย่า
อ่ะ
ขอได้ป่ะ
พี่โบ๊ทอย่า
เอาเอาอะไรอ่ะ
อย่า
เออขอขอเหยียบเลยเหยียบเลย
อย่าอย่าพี่อย่าอย่า
เฮ้ยใครหยิบไปอ่ะไอ้รักตระกูลไอ้รักตระกูลหยิบไป
เอา เอา
เอา
อ้าวอ้าว
ไอ้รักมันเป็นไอ้รักมันเป็น ไอ้โหวตมันฆ่าแม่งเลย
อย่าอย่า
เฮ้ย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 
ฆ่าแม่งเลยฆ่ามันเลย
อย่า
ฆ่ามันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเร็วเลยมันหนีไปแล้ว
เออ
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่โบ๊ทเป็นพี่โบ๊ทเป็น
ชัวร์ชัวร์
ไอ้สัตว์เนี่ยมัน
พี่โบ๊ทเป็น
โอ้โคตร
เอามันแย่งกูมึงกินเอา
พี่โบ๊ทปั้นพี่โบ๊ทปั้น
แล้วมันหนีแล้วเห็นปะ
โคตรโคตรเฮียเลย
โหวตมันโหวตมันเออ
โอ้เฮียมันอย่างอย่าง
แหมไอ้รัก
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
เนียนอะไอ้สัตว์
พี่โบ๊ทแน่นอนเชื่อผม
มึงเชื่อกูดิตาที่แล้วมันก็เป็นเห็นว่ามันอย่างเนียนเลยตาที่แล้วมันปั่นกูอย่างเดียวเลยตานี้เห็นว่ามันแย่งของกูมันวิ่งหนีเลย เอ็งเอ็งเชื่อพี่วะพอด
เออพี่ผมเชื่อใจ
โหเห็นบ้านลูกซองหายไปแล้ว
ไอ้นั่นอะไรวะ
ใครไม่ได้แล้ว
เอา
เรายังไม่รู้เลยว่าผีตัวหนึ่งเป็นใคร
เฮ้ยไอ้อยู่ไหนกันน่ะ
รีบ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 ใส่ฟิว
เฮ้ยพี่ใครอมฟิวอ่ะ ใครอมฟิวพี่โบ๊ทอมฟิวเหรอ
ไอโฟไอโฟไอโฟนี่ใครวะเนี่ย
เอ้ยทำไมไอพอดไอพอดทำไมไอพอดมันมันวิ่งแบบไม่กลัวผีเลยวะอะพอดอะ
พี่โบ๊ทอมฟิวเหรอพี่
เออ
เอาผมมีฟิวอยู่
กูเคืองตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะที่มึงบอกว่าแบบมึงหาว่ากูปั่นไอ้รักอะพอดกูต้องสแกนมึงแล้วว่ะน้อง
ผมมีฟิวอยู่ เฮ้ยผมมีฟิวอยู่
อ้าว
เอาสแกนดิพี่
ต้องจัดดิ
ได้
สแกนดิสแกนดิ
พี่ต้องสแกนเองแล้วว่ะเองปกป้องไอ้รักเมื่อกี้อะพี่ว่าไม่ใช่แล้วพอด
พี่เชื่อใจผมเปล่า
พวกเดียวกันหรือเปล่าแอบเนียนอะไรเงี้ยเปล่า
ไม่น่าเชื่อใจทุกคน
พี่เชื่อใจผมเปล่า พี่เชื่อใจผมเปล่า
เอ้ยกูว่านะ
พี่ขอสแกนก่อนดีกว่าถึงพี่จะเชื่อใจเคป่ะ
เดี๋ยวผมสแกนพี่โบ๊ทแทนเอาเปล่าผมสแกนพี่โบ๊ทแทนเอา
อยู่ไหนกันน่ะ
แหมไอ้พอดถ้าเกิดมึงสแกนกูแล้วบอกกูเป็นอ่ะเมื่อกี้มึงปกป้องไอ้รักอ่ะเออแล้วถ้าเกิดมึงสแกนกูแล้วบอกกูเป็นอ่ะไอ้พอด
เปล่า เอา เอาพี่โบ๊ทบอกผมเป็นเอาไงอ่ะพี่
ก็มึงปกป้องไอ้รักอ่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
กูว่าความจริงอ่ะ มีเพียงหนึ่งเดียวเว้ย
ใช่ป่ะบูมเมื่อกี้มันปกป้องไอ้รักว่าไอ้พอดอ่ะ
เฮ้ยพี่
เออ
ไปมึงบอกมึงบอกว่าไอ้รักไอ้รักไอ้เนี่ยพอดมันไม่ได้การแล้วป่ะพอดน้อง
โบ๊ทเป็นพี่โบ๊ทแปลกๆ พี่โบ๊ทแปลกๆว่ะพี่โบ๊ทเป็นมะเนี่ย
ไอ้สายกูก็ระแวงเป็นนะเว้ยเฮ้ยไอ้มึงคิดเอาไอ้รักมันแย่งลูกซองกูนะเว้ยพอด
ผมกลัวนะเว้ย
ใครก็ได้ไปออกตีนเพื่อนหน่อย
ไงวะ เออมันไปไหนต่ออ่ะ
ทำไมพี่โบ๊ทอยากได้ลูกซองอ่ะพี่
อ๋อรอเวลา
ลูกซองอยู่กับไอ้รักอ่ะ อันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โหมดนี้ไม่มีลูกซองนะไอ้เฟสเฟสเฟสสองไม่มีลูกซอง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอใจเย็น
สแกนอยู่ไหนสแกนอยู่ไหน
มาสแกนผมดิมาสแกนผมดิสแกนผมดิสแกนผมดิ
เบาเบา
เอ้ยสแกนอยู่ไหนอ่ะ เวลาเฮียถ้าสแกนไม่ทันกูไอ้พอดกระโดดกัดพวกเราแน่
สแกนผมสแกนผมผมไม่ได้กินเลือดเลยผม
เอ้ยสแกนมัน
อ่าใช่เหรอ
ผมผมกินผัก
โอ้ยสแกนไม่ทันแล้วว่ะเรียบร้อย
ผมกินผักผมชอบกินผัก
เครื่องสแกนอยู่ไหนวะ
เออไอพอดไอพอดแม่งแปลงร่างแน่ไอเหี้ยกูแซวไอพอดไปเยอะพอดพี่ขอโทษพอด
แอบแล้ว แอบแล้ว
ไอ้โบ๊ทว่าไงโบ๊ทวีนะวี
ผมชอบกินผักนะพี่
เอาเร็วเร็วเลย เอาเร็วเลย
เอาเลยปะ
จัดเลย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 
เอาเลยปะตอนเนี้ย
เออจัดเลยจัดเลย
โอเคโอเค
ไอพอดเองไม่ได้การละ กินกินกินไอไว้ก่อนไอไว้มีเข็ม
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
กินไอไว้ก่อนไอไว้มีเข็ม รีบใส่ฟิวรีบใส่ฟิว
เฮ้ยใครอะ
มีชกมีชกมีชก
เฮ้ยไอนี่อะไรเครื่องสแกนวะ
ใส่พี่ใส่ใส่
ไหน
อ๋อไม่ใช่ target
เจอยังเครื่องสแกน
เครื่องสแกนมันต้องเหยียบพี่
แต่หาไม่เจอเลยว่ะ
เฮ้ยพี่เป็นไหมเนี่ยเฮ้ยพี่อมฟิวเหรอพี่เอาฟิวไปใส่ดิ
เออ ฮะ
เฮ้ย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 ผี
ใครยิง
พี่บูมเป็นพี่บูมเป็นพี่บูมเป็น
ใช่เหรอ ใครใครโดนกินวะ
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุ
ไอ้บอสเหลือไว้คนเดียวเหลือไว้คนเดียว
ใครโดนกินวะ
กูหาไว้กูไล่ไว้อยู่
เดินวิ่งตามพี่ไปเลย
เฮ้ยไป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 ชุบไอ้พอดลูก
ใครอะใครอะใครชุบชุบชุบ
ไอ้พอดโดนกิน
ชุบชุบ
ชุบดิชุบดิเออ
สวยสวยสวยพี่บูมเป็น
ไอ้บูมเหรอไอ้บูมเหรอ
ใจแน่ไอ้แน่ใจแน่นอน
อมฟิวด้วยอมฟิวด้วยผมเห็น
ไอ้บูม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 ไม่ต้องกูมีลูกซองกูมีลูกซอง
เล่นไม่เป็น
พี่บูมอย่าหลอกผมเลยพี่อมฟิวอ่ะ
ไอ้บูมหรือพี่นนท์เนี่ย
เล่นไม่เป็นจริงๆ
เมื่อกี้ใคร
เวลดิเวลนิดเดียว
เมื่อกี้
พี่นนท์หายไปไหนวะ
ไอ้บูมเหรอเอาพี่นนท์ไม่เงียบเลยวะ
ตา ไอ้แก่ไอ้แก่เป็นไอ้แก่เป็น
เฮ้ยนี่ไงไอ้แก่มันยิงเรา
ไอ้แก่เป็นพี่ไอ้แก่เป็น
ไปแล้วกูไปแล้ว
เล่นมันเลยเล่นมันเลย เล่นแก่เลย
ขอโทษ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 
Surprise, motherfucker.
เกือบตายกูเกือบตาย
เอ้ยเดี๋ยวเองตายแน่พอดไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ส่งของให้
เออกูว่าพอแน่ตายแหละ พอขอโทษอ่ะ
โบทเป็นเหรอ
แน่ตายแล้ว
พอดไอ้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 พอดมาดิพอด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลุมลุม
เอาเฮ้ย
ถามคำเดียว
ไอ้รักไอ้คิว
มั่นใจที่อะไรกูเป็น
อย่างเนียนอ่ะพี่โบทกับพี่บูมอย่างเนียนอ่ะอย่างเกินอ่ะ
มันไม่เนียนที่อะไรเลยมันกล่าวหาตั้งแต่กอซองแล้ว
จริงผมโดนเอาหาเฉยเลย
มันไม่น่าเชื่อถืออะไอ้รัก
มันประเด็นคืออะไรวะไอ้พอคือประเด็นคือกูกูเล่นไม่ค่อยเป็นเลยคือกูเก็บวิวมากูไม่รู้จะไหนกูมองไม่เห็นตำแหน่งไอ้นี่กูเล่นไม่เป็นจริงแล้วมึงแบบ
อ๋ออ้าวเฮียพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ตกหมอกตายเหรอ
เอออยู่ตัวละครกูมันก็อายแล้วกูก็ตายไปเลยเฮีย
เอาพี่นนท์ตกหมอกตายพี่ไม่ยอมขึ้นนะ
อย่าอย่าเอาความแค้นนอกเกมมาใส่อารมณ์ในเกมเลยพี่ผมไม่ได้ตอแหลอย่างนั้นผมก็เล่นตามเกม
เกม